พิกัดข่าวทั่วไทยเปิดประเด็นกันไปที่คลิปที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในขณะนี้นะคะ
ครับ
ไปที่คลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคะหลายท่านอาจจะเคยเห็นกันแล้วเป็นคลิปที่มีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งไปนั่งอยู่ที่ท้ายกระโปรงหลังรถเก๋งสีแดงช่วงเวลากลางคืนหลายคนเห็นแล้วตกอกตกใจนะคะโดยเฉพาะคนที่สัญจรไปมาบนท้องถนนว่าตกลงนี่คนหรือเปล่าแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมไปนั่งอยู่บนท้ายรถปรากฏว่ามาวันนี้คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งคลิปมาแชร์กันในโลกโซเชียล
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าภาพที่เห็นในคลิปนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณเย็นๆนะคะฟ้ายังไม่มืดเบื้องต้นที่คาดว่าจะเป็นรถคันเดียวกันเดี๋ยวชวนคุณผู้ชมไปติดตามคลิปที่แชร์กันออกมาในช่วงนี้กันก่อนค่ะ วินาทีบันทึกเอาไว้ด้วยกล้องหน้ารถที่ขับสวนออกมากับรถคันที่เห็นสีแดงนี่แหละค่ะซึ่งบันทึกไว้ในช่วงเย็นวันเดียวกันที่คาดว่าจะเห็นคลิปที่มีหญิงสาวผมยาวเกาะท้ายรถเก๋งซึ่งก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมาก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ซึ่งคลิปนี้เกิดที่บริเวณเส้นทางลัดที่ลัดจากเลียบมอเตอร์เวย์ไปที่ถนนพัฒนาการจะเห็นนะคะว่ามีคนใส่เสื้อลายขวางนั่งอยู่บนท้ายรถกระโปรงรถโตโยต้ารุ่นอัลติสสีแดงก่อนที่จะขับพ้นจากหน้าจอไป โลกโซเชียลตอนนี้ก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะบางก็มีการระบุว่าอาจจะเป็นคลิปโฆษณาสินค้าใดสินค้าหนึ่งหรือเปล่าหรืออาจจะทำไปด้วยเพราะสาเหตุอะไรนี่ก็ยังคงเป็นคำถามอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับอันนี้คือคลิปที่มาเพิ่มเติมนะครับกลับไปดูคลิปต้นตอที่ถ่ายได้ช่วงมืดๆและใต้ทางด่วนขวามือที่อยู่ในวงกลมนะครับก็คือรถสีแดงนี่แหละครับแล้วก็คนที่นั่งอยู่ท้ายกระโปรงรถนั่งนิ่งนะครับแล้วก็เป็นสุภาพสตรีนี่คือที่มาและคลิปนี้คนดูเป็นล้านวิวแล้วนะครับคุณผู้ชมคือมีความคืบหน้าก็ต้องไปดูที่คนที่โพสต์คลิปแหละครับวันนี้คุณอรวรรณ เผือกไธสงผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวไทยเข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจที่สน.หัวหมากเพราะว่าเป็นคนเห็นเป็นคนโพสต์คลิปเองบอกว่าจากการสังเกตผู้หญิงที่นั่งอยู่ท้ายกระโปรงนี้ก็ไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือลักษณะที่คุณอรวรรณสังเกตคือนั่งเฉยๆตาขวางและที่สำคัญก็คือไม่ยอมไปคือที่ไม่ยอมไปปาดหน้ารถนะครับก็เพราะว่ากลัวผู้หญิงคนนี้จะได้รับอันตรายแซงไปเดี๋ยวกลัวจะมีปัญหาด้วยก็พยายามที่จะแจ้งให้คนขับเขาทราบล่าสุดตำรวจพบรถต้องสงสัย
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียน สามกไก่บใบไม้สองเจ็ดสี่แปดทะเบียนกรุงเทพมหานครคือทะเบียนเป็นรถแท็กซี่เก่าปลดระวางก็อยู่ระหว่างประสานงานกับเจ้าของรถมาให้ปากคำซึ่งทั้งคนที่ขับรถทั้งหญิงสาวที่นั่งท้ายกระโปรงมีความผิดตามกฎหมายของพรบจราจรคือขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือ ฝ่าฝืนข้อห้ามที่ห้ามเกาะหรือว่าห้อยโหนสำหรับรถยนต์ที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยนะครับผิดกฎหมายชัดเจนครับ
ค่ะเดี๋ยวคงต้องรอติดตามความคืบหน้านะคะแล้วก็คงจะต้องคุยกันเรื่องของหญิงสาวคนนี้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วไปนั่งทำอะไรบนท้ายกระโปรงรถที่แน่ๆนี่มีความผิดตามพรบจราจรนะคะ
ครับ